อยู่เป็นเวลาร้อยวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะรายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยนะคะ
มันจะสู้คดีกัน
ก็ออกมาภาคสนามอีกวันหนึ่งนะคะเป็นวัน
แต่ว่าเขา ที่ยึดไปยึดไปเพื่อทำนาครับ
เขาเรียกว่าครึ่งศตวรรษของรายการความจริงวันนี้นะคะห้าปีนะคะ
เป็นเรื่องการเพิ่มผลผลิตข้าวในเรื่องนี้นายเกษตรว่ายังไง
ก็วันนี้ก็มาเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็เห็นพี่น้องคนเสื้อแดงนะคะ
ก็
ที่บางท่านนะบางส่วนนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปในธันเดอร์โดมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คุณวีระก็กำลัง
ผมอยากจะ
มีการพูดอยู่บนเวทีอยู่นะคะท่านผู้ชม
กราบเรียนชี้แจงกับพี่น้องประชาชนนะฮะว่าถ้าในกรณีที่พี่น้องจะบุกเข้าไปยึดทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำนาอีกเนี่ย
ตอนนี้เราจะไปสู่ สัมภาษณ์ พี่พี่น้องนะคะรู้สึกว่าจะเป็นของ
จริงๆเป็นเรื่องไม่สมควรแต่หากถ้าจะบุกเข้ามาจริงๆเนี่ยให้เอาสุเทพมาไถนาได้
คุณลุงคุณป้าอยู่พลังหลักสี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอฟขอขออนุญาตนะคะคุณลุงอันนี้คือเรามาจากของพลังหลักสี่ใช่ไหมคะ
ไอ้ที่ ให้เขา
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาที่เป็นเครื่องมือไถนาได้ทั้งๆที่ปัจจุบันนี้ก็มีเครื่องจักรกลมีคูโบต้าอะไรต่างๆกันแล้วเนี่ย
เที่ยง แล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้คือ ที่นั่งอยู่ตรงนี้คือเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ที่ต้องเอาเข้ามานี่มันเพราะอะไรครับเพราะว่ารูปร่างเขามันจะเป็นคล้ายควายเข้าไปทุกวันหรือไงครับ
อ๋อ ค่ะแล้วบรรยากาศข้างในเป็นไงร้อนไหมคะได้เข้าไปดู ร้อนมากใช่ไหมคะ
คือผมก็ไม่ได้สนิทอย่างนั้นนะ
อ๋อโหท่านผู้ชมเข้าแล้วออกไม่ได้ออกแล้วเข้าไม่ได้ค่ะคุณลุงบอกนะคะมากันกี่ท่านคะเนี่ยวันนี้
เพียงแต่ผมเห็นท่าทีประชาชนไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้เลยนะครับ เวลาทำท่าแลบลิ้นแล้วฟุด
เยอะไหม อ๋อเข้าไปอยู่ข้างในบ้างบางส่วนนะคะท่านผู้ชมนี่จะเห็นว่าพี่น้องเราคนเสื้อแดงนะคะ ยังมีทยอยมาอีกนะคะนี่ก็เป็นเวลาประมาณ
เพียงแต่ว่า
สิบห้านาฬิกาเนาะ
นาในทำเนียบต้องเป็นวงกลม
แล้วทานข้าวกันหรือยังคะเนี่ย
หัวขาหน้ามันคดครับ
นะคะก็ถือว่านั่งเป็นกำลังใจให้ข้างนอกก็ยังได้ยินเสียงจากข้างในอยู่นะคะค่ะ
อ่าเมื่อการยึดทำเนียบรัฐบาล
ค่ะค่ะก็รายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยนะคะ
ไปทำนาก็มีเหตุผลทางเศรษฐกิจ
ก็ทำข่าวไว้สั้นๆนะคะก็มาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ก็จะถามท่านผู้ร่วมรายการว่า แล้วไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เดี๋ยวเราไปอยู่ดูบรรยากาศข้างในด้วยนะคะ
มันเหตุผลทางด้านไหนครับ
ค่ะ
คือการยึดสนามบินเนี่ยมันแสดงออกว่าคนพวกนี้เนี่ยทำโดยคำนึงถึงโพธิรักษ์และสันติอโศกเป็นที่ตั้ง
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
มันมีเหตุผลอะไรที่จะ
เพราะว่าอยู่ไปอยู่มาเหลือไปเท่านั้นไม่มีอะไรจะกิน เห็นเขาเรียกสนามบิน